สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตาลจะมาเปิดไพ่ยิปซีนะคะพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมปี 2568 ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยที่รู้เวลาเกิดของตัวเองว่าสถิตอยู่ในลัคนาราศีกรกฎเนี่ยตาลก็เน้นว่าให้ดูลัคนาเป็นหลักจะดีกว่า เพราะลัคนาเนี่ยถ้าเทียบกับราศีเนี่ยจะมีความแม่นยำ 70% ขึ้นไปเลยนะคะทีนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎเนี่ยในเดือนนี้ทั้งการงานการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าเปิดมาใบแรกก็ปังเลยชาวราศีกรกฎใบแรกของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Star The Star เนี่ยมันหมายถึงว่าในเดือนนี้ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่นะคะใครที่ได้ลงทุนทำอะไรเอาไว้เนี่ยมันเป็นช่วงเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของคุณอย่างเต็มที่แล้วชาวราศีกรกฎเองเนี่ยตัวคุณน่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะนิสัยของคุณเป็นคนธาตุน้ำมองโลกในแง่ดีนะคะเป็นคนที่คิดดีทำดีต่อคนอื่นน่ะเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นได้เป็นคนที่แบบเรียบๆง่ายๆไม่หวือหวาเป็นคนชอบเก็บตัวนะมีความเป็น introvert สูงเนาะเป็นคนที่แบบคนเข้าถึงยากอะแต่ด้วยความที่จิตใจของคุณดีนะมักจะชอบมีคนมาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลืออยู่เป็นประจำอันนี้เป็นข้อดีของคุณแต่ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะเดี๋ยวขอเปิดไพ่ไปเรื่อยๆก่อน ตาลขอดูภาพรวมทั้งหมดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แค่ใบแรกก็ปังนี่ทุกอย่างก็โอเคแล้วชาวราศีกรกฎเนี่ยใครที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆหรือมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านหรือจะขายบ้านขายอสังหาหรืออยากได้บ้านคอนโดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สินทรัพย์นั้นมาและไพ่10เหรียญขึ้นมาต้องบอกเลยว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ก็ดีมากๆมากๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์มรดกก้อนใหญ่ได้มรดกตกเบิกได้อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นก้อนใหญ่ขึ้นมานะคะอย่างเช่นบ้านคอนโดหรือที่ดินที่นาเทือกสวนไร่นาอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสได้ขึ้นมาบางคนนะคะอาจจะมีการแบบไปคุยกับธนาคารแล้วแหละว่าเนี่ยอยากจะแบบกู้เงินเพื่อไปซื้อบ้านซื้อคอนโดแต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือหลายเดือนเนี่ยธนาคารเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อนุมัติแต่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะคะเนี่ยค่ะไพ่มันบอกเลยว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานใหม่ไพ่ The Tower มันหมายถึงคุณมีโอกาสใหม่ๆในการย้ายงานหรือใครที่ตกงานอยู่เนี่ยในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆมีโอกาสมีช่องทางงานใหม่ๆมาให้คุณทำนะคะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าในเดือนพฤษภาคมนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานแบบปุบปับฉับพลันหรือใครที่ตกงานอยู่เนี่ยแล้วยังหางานทำไม่ได้เนี่ยในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะที่เป็นงานที่แบบเงินเดือนอยู่ในระดับที่คุณพึงพอใจด้วยเนาะ และที่สำคัญเนี่ยตัวคุณเองในเดือนนี้ความพิเศษมากๆก็คือ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายอ่ะจะให้การสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะและถ้าชาวราศีกรกฎคนไหนเนี่ยต้องการที่จะทำธุรกิจส่วนตัวหรือบางคนเนี่ยที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยอยากจะทำงานเสริมเป็นอาชีพที่2ขึ้นมาเนี่ยตาลก็แนะนำว่าให้คุณน่ะหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายอายุมากกว่าคุณนะอาจจะ40 อัพ 50 อัพ 60 อัพขึ้นไปเนี่ยคอยเป็นที่ปรึกษาให้คุณจะดีกว่าเวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าพยายามอย่าเป็นแนวหน้านะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่ว่างานเนี่ยที่คุณดำเนินไปเนี่ยในเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่สำเร็จก็ได้ถ้าคุณเนี่ยลงมือทำด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีกุนซือคอยให้คำปรึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ต้องเข้าหาผู้ใหญ่เยอะๆหรือถ้าคุณไม่กล้าที่จะบอกใครเนี่ยก็ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายที่คุณเคารพรักดูเนาะหรือคุณนะอาจจะรู้จักเขามานานแล้วแหละลองขอความช่วยเหลือจากบุคคลคนนี้ตาลเชื่อว่าคุณเนี่ยจะได้รับคำแนะนำและได้รับการช่วยเหลือนะคะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้แน่นอนนะคะอะไรที่เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมันยังตะกุกตะกักอยู่เนาะมันยังไม่ราบรื่นมันยังไม่โฟลว์อ่ะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีโอกาสที่มันจะโฟลว์แบบ 100% โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาไปแล้วตั้งแต่วันที่15นะคะก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินและตาลยังมองว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยดูคุณเป็นสายมูนะช่วงเนี้ยจู่ๆก็อยากจะลุกขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอยากจะเข้าหาทางศาสนามากเป็นพิเศษไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือเป็นเพราะว่าชีวิตคุณที่ผ่านมามัน มีแต่เรื่องเข้ามาปะทะเต็มไปหมดบางคนเนี่ยมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าลูกน้องของคุณผู้ใต้บังคับบัญชาหรือญาติพี่น้องที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องการไม่ลงรอยกันการไม่เข้าใจกันมีปากเสียงกันนะคะส่วนใครที่ทำงานประจำตันมองเลยว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานถึงขั้นแตกหักถึงขั้นชนิดที่ว่ามองหน้ากันไม่ติดอ่ะ บางคนอาจจะโดนเลื่อยขาเก้าอี้โดนแทงข้างหลังโดนคนให้ร้ายในเรื่องของการทำงานทำให้คุณรู้สึกเครียดกดดันอยากจะลาออกจากงานแต่ก็ยังไม่กล้าแบบ 100% เนาะเพราะว่ากลัวว่าถ้าลาออกไปแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อ หรือบางคนเนี่ยชาวกรกฎบางคนนะคะ อาจจะตกงานเดือนที่แล้วแบบกระทันหันเลยก็ได้ บางคนอาจจะทำงานในตำแหน่งที่สูงเนาะแล้วจู่ๆโดนรีไทร์ออกแล้วมันยังหางานไม่ได้นะคะ คุณไม่ต้องเครียดไปในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างที่ตาลแนะนำว่า ถ้าคุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะไพ่ The Star มันหมายถึงความหวังใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นสายมูเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะไปมูเทพองค์ใดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดเนี่ยไพ่สองใบนี้ขึ้นมาว่าให้คุณไปมูหลวงปู่ทวดขอพรกับท่านองค์ที่สองเนี่ยก็คือพระศิวะนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ตาลน่ะเห็นจากไพ่ขึ้นมาว่าให้ชาวกรกฎน่ะไปมูสององค์นี้แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จ พรใดที่คุณปรารถนาคุณก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ คือหลวงปู่ทวดกับพระศิวะนั่นเอง และถ้ามองแบบไพ่ไปอีกเจาะอีกลึกๆนะ ตาลมองว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎหลายๆคนน่ะ กำลังวางแผนจะไปเหมือนกับสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าทำธุรกิจที่ต่างจังหวัดไหมอ่ะตาลเห็นเนาะบางคนมีเกณฑ์อ่ะไปซื้อที่ดินผืนเล็กๆที่ต่างจังหวัดหรือว่าคุณอาจจะมีที่ดินอยู่แล้วที่เป็นมรดกของพ่อแม่คุณเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ไปลงทุนค้าขายเนาะกับคนในครอบครัวคือฉันไม่อยากแบบอยู่เมืองหลวงและฉันเบื่อละอยากจะกลับไปหาครอบครัวของคุณบางคนอ่ะมีการวางแผนตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะอาจจะไปทำการเกษตรหรือเปล่าพวกเกษตรพวกพืชผักหรือบางคนนะคะอาจจะไปขายอาหาร อย่างเช่นพวกน้ำดื่มอย่างเช่นอะไรอาหารทะเล หรือว่าเป็นพวกหม้อไฟบิงซูอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำอ่ะแล้วก็พวกน้ำปั่นชานมไข่มุกอะไรประมาณนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะไปค้าขายที่ต่างจังหวัดนะคะโอ้โหแล้วการค้าขายอันนี้คือดีมากถ้าใครที่ตกงานอยู่เนาะแล้วคุณมีที่มีทางมีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอ่ะพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดตาลว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งที่คุณลองเลือกดูก็ได้นะว่าลองกลับไปค้าขายดีไหมพอจะมีทุนไหมเพราะตาลมองเห็นอะถึงการทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วมันดีกว่าทำงานในเมืองหลวงนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎส่วนข้อที่ควรระวังเนี่ยในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย การมีปัญหากับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของระบบงานมันยังเกิดขึ้นอยู่มันยังไม่หายไป 100% เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะตั้งแต่15พฤษภาเป็นต้นไปแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากๆต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ไพ่ใบนี้มันบอกว่าชาวราศีกรกฎเดือนนี้ไม่รู้เป็นอะไรหัวร้อนมากรู้สึกแบบของขึ้นอ่ะใครแบบสะกิดนิดนึงก็แบบหงุดหงิดอย่างเงี้ยอยากปะทะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันบอกว่าอะไรที่เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะลดแรงปะทะแล้วทุกอย่างปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายเนาะไอ้ปัญหากับคนระบบงานการโดนแทงข้างหลังมันยังมีอยู่แหละมันก็มีคนที่อิจฉาริษยาคุณอยากจะเลื่อยขาเก้าอี้พวกนั้นนะคือมันก็ยังอยู่แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยจะพ่ายแพ้คุณไป เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเนี่ยการที่คุณสวดมนต์ปฏิบัติธรรมบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการสร้างเกราะของคุณนะไม่ให้ใครเนี่ยมาทำร้ายคุณได้แล้วการงานการเงินของคุณเนี่ยก็จะดีมากๆอันนี้ตาล confirm เลยเนาะเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงิน การงานไปแล้วนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหไพ่เงินขึ้นมาแบบอลังการมากไพ่ดีทุกใบไม่มีไพ่ไหนเสียเลยค่ะชาวกรกฎต้องตบมือให้เลยอยากได้แบบนี้บ้างนะคะในเดือนนี้นะใครที่อยากจะขายอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดเนี่ยอาจจะประกาศขายมานานหลายเดือนหรือว่าประกาศขายมาเป็นปีละมีแต่คนมาดูยังไม่มีคนสนใจนะคะในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้แบบปุบปับฉับพลันได้เงินก้อนใหญ่มโหฬารขึ้นมานะคะโอ้โหชีวิตแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากตอนแรกที่การเงินมันติดขัดในเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนพฤษภาเงินโฟเข้ามาเฉยเลยนะคะและมีโอกาสได้เงินจากมรดกตกเบิกได้เงินจากความตายนะคะอะไรอย่างเงี้ยที่มันได้เงินจากพวกประกันภัย ถ้าใครที่ทำประกันเอาไว้พวกประกันภัยประกันวินาศภัยประกันชีวิตเนี่ย ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ขึ้นมานะคะและเนี่ยนะคะใครที่แบบว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค้าขายอยู่นะคะหรือทำ SME อะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเดือนที่แล้วเนี่ยลูกค้าเงาเงาซบเซานั่งแบบตบยุงอะไรอย่างเงี้ยสื่อโซเชียลก็ทำแล้วออกบูธก็ทำแล้วลูกค้าก็ยังน้อยในเดือนนี้นะตั้งแต่วันที่5พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะชาวกรกฎเงินเข้าแบบรัวๆเลยอะไรที่คุณวางแผนธุรกิจเอาไว้หรือเพิ่งลงมือทำเอาไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมันยังติดขัดตะกุกตะกักอยู่เนี่ยเดือนนี้นะคะลูกค้าเข้ามาเยอะ นะคะได้เงินแบบก้อนใหญ่เข้ามาชีวิตอยู่สบายสุขสบายสวยหรูมากเลยนะคะชาวราศีกรกฎเพียงแต่ว่าให้คุณต้องใจเย็น และพยายามอย่าไปปะทะกับใครเนาะอะไรที่ปัจจัยภายนอกที่มันทำให้คุณเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงไม่ต้องสนใจโฟกัสที่ตัวเราโฟกัสกับงานแล้วโฟกัสกับครอบครัวให้มากๆรับรองว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปขยายในเรื่องของการงานการเงินกันต่อ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างในเรื่องการงานการเงินมีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังในเดือนกรกฎาคมนี้ เดี๋ยวเราต้องมาขยี้กันต่อนะคะอย่าเพิ่งเบื่อเด้อแม่หมอเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยอย่างที่บอกเลยคุณมีเกณฑ์ของการลงทุนมีเกณฑ์ของการร่วมหุ้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนหรือใครที่คุณสนิทชิดเชื้อค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้แบบลงเงินก้อนนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เงินอะไรที่มันก้อนใหญ่ขนาดนั้นหรอกคือคุณสามารถลงทุนได้เนาะมีเกณฑ์พูดคุยมีการพูดคุยมีการวางแผนมีการปรึกษาหารือกันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสำเร็จ ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ใครที่ตกงานอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้บอกเลยว่ามีคนมาชักชวนคุณไปทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแหละมาคุยกับคุณว่าไปทำงานนี้ดีไหมนะ ตอนนี้เห็นตกงานอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ปุบปับฉับพลันนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยในเดือนนี้การงานโดดเด่นมาก มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมอบหมายตำแหน่งงานใหม่ๆ หรือว่ามอบหมายงานชิ้นสำคัญให้คุณ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเซลล์ งานขาย งานที่ต้องวิ่งออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก แล้วการเงินจะดีมากนะคะ ไปขยายกันต่อ อุ๊ย จริงๆด้วยเนี่ย เห็นไหมอ่ะ เห็นป่ะ ใครทำงานเซลล์ งานขาย งาน organize งานออกบูธ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนำเที่ยว ไกด์ นำเข้าส่งออกเนี่ย งานที่ต้องเดินทางตลอด ไม่ใช่งานที่นั่งอยู่กับที่เนี่ย จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะเนี่ย บอกเลย งานพุ่งเข้ามา คุณจับงานไม่ต่ำกว่า3งาน บอกเลยงานนั่นก็ต้องทำ งานพิเศษก็มี งานประจำก็ทำ งานจ็อบก็มี เดี๋ยวมีคนมาชวนไปทำงานนู่นงานนี่อีก ทำงานมือระวิงเลย เหนื่อยมาก เหนื่อยแต่มันได้เงินน่ะ เหนื่อยแต่สำเร็จเนี่ย และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงในเรื่องของการเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะไปลงทุนซื้อที่ดินแปลงเล็กๆ หรือว่าไปทำธุรกิจค้าขายอ่ะ ในที่ต่างจังหวัดเนาะเนี่ย มีเกณฑ์ลงทุนเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่จะนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จ งานหนักงานเหนื่อยในเดือนนี้นะคะ ต้องสู้ต้องอดทนต้องฝ่าฟันเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จ ชาวกรกฎส่วนใหญ่มักจะพึ่งโชคลาภไม่ค่อยได้หรอก ส่วนใหญ่ไอ้โชคลาภที่คุณได้ก็มาจากคุณเองแหละ แล้วไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าให้คุณระมัดระวังปัจจัยภายนอกนะคะเนี่ย ไอ้สิ่งที่เข้ามากระทบคุณเนี่ยปัญหาจากภายนอก เข้ามาทำให้คุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจต้องเหนื่อยต้องเครียดต้องแก้ปัญหา ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยลูกน้องก็นำปัญหามาให้คุณแก้อีก เดี๋ยวงานตรงนี้ผิดพลาด เดี๋ยวลูกค้าคอมเพลน เดี๋ยวงานมันไม่ดี 100% คุณก็ต้องเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ย ต้องรับแรงปะทะจากภายนอกเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ โอ้โห ไพ่9เหรียญขึ้นมาเศรษฐีไปไหนคะสำหรับชาวกรกฎ อดทนสักนิดเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางได้เงินก้อนใหญ่สมปรารถนาอย่างแน่นอน แต่ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องความเครียด ซึ่งจะนำมาสู่ปัญหาสุขภาพนะคะ ใครที่นอนไม่ค่อยหลับทำงานหนักเครียดอย่างเงี้ย คิดมากวิตกกังวลฟุ้งซ่านนะคะ ให้คุณพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเยอะๆเนาะ พยายามเดินทางสายกลางไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาสุขภาพได้ ส่วนใครที่รู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดีแล้วเหมือน เหมือนมันไม่ค่อยสบายเหมือนร่างกายมันไม่ 100% ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยแล้วยังไม่ได้พบหมอยังไม่ได้ check up ร่างกายนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณไป check up ร่างกายไปตรวจสุขภาพซะเพราะไม่อย่างนั้นโรคที่มันแบบเบาๆอยู่เนี่ยมันอาจจะกำเริบถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลได้นะคะในเรื่องการงานการเงินของชาวกรกฎก็จบไปแล้วแต่ยังไม่จบทีเดียวเพราะเดี๋ยวตาลนะคะจะมาเปิดไพ่ขยายในแต่ละสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมนะคะว่ามีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังและไพ่มีคำแนะนำอะไรเสริมให้คุณบ้างนะคะ เจาะลึกไปแต่ละสัปดาห์4สัปดาห์ไปเลยนะคะ คุณจะได้ถ้ามันมีปัญหาหรืออะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคุณจะได้แบบระมัดระวังได้นะคะแล้วปัญหาจะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะชาวกรกฎ สัปดาห์ที่1ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ไพ่8ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วเหมือนกันเดี้ยเลยนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยงานคุณยุ่งมากงานเยอะมากใครทำงานประจำอยู่เจ้านายเดี๋ยวทำงานนั้นให้หน่อยสิเดี๋ยวไปทำตรงนู้นให้หน่อยสิเดินทางตลอดเวลางานล้นมือทำงานแทบไม่ทันเลยแต่งานเยอะเนี่ย คุณก็ประสบความสำเร็จนะเจ้านายกำลังมองศักยภาพของคุณอยู่ในอนาคตหรือว่าประมาณสักเดือนมิถุนายนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะงานพุ่งเข้าหาเยอะไปหมดเลยคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยลูกค้าเข้าเยอะ งานเข้าเยอะใครที่ทำนำเข้าส่งออกทำธุรกิจด้านนี้อยู่เนี่ยโอ้โหงานแบบว่าล้นมือสุดๆสัปดาห์แรกนะคะสัปดาห์ที่2ของเดือนเนี่ยมีโปรเจกต์เข้ามาให้เลือกทำหลายอย่างไพ่7ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าในช่วงสัปดาห์ที่2น่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนรู้จักเนี่ยยื่นโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานมาให้คุณทำใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็ มีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจใหม่เสริมเข้ามานะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเลือกเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการทำงาน มีสิ่งดีๆข่าวดีๆเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากเลยนะคะเนี่ยไม่ต้องระวังอะไรเลย2สัปดาห์แรกผ่านไปดีมากพอเข้าสู่สัปดาห์ที่3ของเดือนอันนี้ต้องระวังไพ่9ดาบขึ้นมาอีกแล้วเหมือนกันเดะเลยระมัดระวังความเครียดระมัดระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้าใครมีปัญหาสุขภาพอยู่เนาะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคิดว่ามันหายไปแล้วจริงๆมันยังไม่หายมันยังกลับมานะคะเพราะฉะนั้นต้องไป check up ไปตรวจสุขภาพซะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่3เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าโรงพยาบาลนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลเนาะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในสัปดาห์ที่3ไว้ให้ดี และไพ่2ใบนี้เนี่ยแหมมันขึ้นมาอีกแล้วอะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่3เนี่ยให้คุณระมัดระวังการลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรอะที่มันดูผิดปกติมันดูไม่น่าไว้วางใจนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่มีคนมาชวนคุณลงทุนแล้วบอกว่าทำงานนี้ดีไหมได้ผลตอบแทนสูงให้เอาเงินก้อนของคุณที่คุณมีอยู่เนี่ยไปลงทุนทำธุรกิจด้วยกันไหมได้ผลตอบแทนเยอะนู่นนั่นนี่ให้คุณชั่งใจไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยคือมิจฉาชีพไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณระมัดระวัง call center นะคะระมัดระวังการถูกโกงการถูกหลอกการสูญเงินเนาะให้ระวังมิจฉาชีพคนที่ไม่น่าไว้ใจดีๆธุรกิจอะไรที่อยากทำแล้วมันดูมันง่ายเหลือเกินอ่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะได้ผลตอบแทนเยอะๆต้องระมัดระวังให้จงหนักค่ะในช่วงสัปดาห์ที่3มีโอกาสเสียรู้มิจฉาชีพนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่4ของเดือนขึ้นเป็นไพ่5ถ้วยสัปดาห์สุดท้ายน่ะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยให้ระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะกันมีปัญหาห่างเหินกันไม่เข้าใจกันนะคะใครที่ทำงานหนักแล้วไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักไม่ค่อยสนใจคู่รักของคุณอ่ะรู้สึกว่าเราเอาใจใส่กันไม่ดีพอไพ่ใบนี้บอกว่าให้หาจุดที่เอาใจใส่กันและกันให้เยอะๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักได้เนาะอาจจะหาเวลาไปกินข้าวไปท่องเที่ยว ใส่ใจกันเยอะๆเพราะว่าสัปดาห์ที่4มีปัญหาสัปดาห์ที่4เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้นะคะการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวกรกฎและลัคนากรกฎก็จบไปแล้วเนาะใครที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรก็บอกมาได้เลยนะคะตาลจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะแล้ววันนี้ก็ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ